ภูเขาสูงยาวเสียดฟ้า ท้องนภากว้างใหญ่ไพศาล หนทางแสนไกลกันดาร อดีตการอย่างไรไม่เคยหวั่น แห่งนี้มีชื่อลือเลื่อง ทั่วทุกเมืองประจักษ์เป็นเอกฉันท์ ชาวประชาพร้อมใจเรียกกัน นามเรานั้นเจียงทองพิทยาคม คุณความดีที่ประจักษ์เป็นหลักฐาน มุ่งมั่นงานด้วยซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาน้ำเงินแดงให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวายวาง
พราวพราวอันดวงแก้วแวววาม สดสีงามหลายหลากมากน้ำนิยม
นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชมว่างามเหมาะสมดี
เพชร น้ำหนึ่ง งามซึ้ง พึงเป็นยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชรดี มีหนึ่งในร้อยดวง ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจ ที่ให้แก่คน ทั้งปวง
อภัยรู้แต่ให้ไปไม่หวง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทน
เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบ อผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้น
แรงบันดาลใจ ที่ทำให้เป็นครูที่เจียงทองพิทยาคมได้ยาวนานขนาดนี้ อันดับแรกนี่ต้อง นักเรียนนะครับ นักเรียนที่นี่นี่ ถ้าเปรียบเทียบแล้ว เขายังด้อยกว่านักเรียนที่อยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ในอำเภอใหญ่ๆบวกกับที่เราก็ สมัยเป็นนักศึกษาครูก็มีอุดมการณ์อยากจะสอนเด็กบ้านนอกบ้านป่า ก็ น่าจะเป็นเด็กนี่แหละที่ทำให้เราอยู่ได้นานนะครับนักเรียนแล้วก็อีกประการหนึ่งก็ชุมชนนี่ถือว่าเรามาอยู่ณพื้นที่เจียงทองพิทยาคมเนี่ย ชุมชนตำบล ท้องถิ่นบ้านเจียง หรือว่าถ้ำบัวแดงหรือว่าแหลมทองหรือว่าในอำเภอภักดีชุมพลเนี่ย ให้เกียรติผู้ที่เป็นครู โดยเฉพาะตัวเราเนี่ยได้รับเกียรติจากชุมชนมากก็เลยทำให้เราสามารถอยู่ที่นี่ได้นาน พิเศษก็เลยบรรยากาศสิ่งแวดล้อม ภูเขาป่าไม้นะครับ ก็ทำให้มองไปแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะครับซึ่งต่างจากเมืองที่เป็นตึก เป็นถนนเป็นอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างจะวุ่นวายซึ่งส่วนตัวเราไม่ค่อยจะชอบความวุ่นวายในส่วนเป็นตัวเมืองครับ เจียงทองพิทยาคมเนี่ยเป็นสถานศึกษา ที่ ให้ความหวังคนที่อยู่ในป่า โดยเฉพาะในเริ่มต้นเนี่ย โรงเรียนเจียงทองพิทยาคม ถ้าใครมาทางเจียงทองบ้านเจียงเนี่ยเขาจะบอกว่าเข้ามาในดง เป็นป่าดงในแต่ก่อนนะครับเข้ามาในดงก็เลยแต่ก่อนก็ได้เป็นครูในดงนะครับก็เลยมีความคิดว่าเจียงทองพิทยาคมสถานศึกษา เป็นที่ ให้โอกาสสำหรับเยาวชน นักเรียนในป่าเขาครับ
ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คน ทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่หวง เจ็บสวงดวงใจให้รู้ทน
ในส่วนข้อฝากที่เป็นห่วงเจียงทองอยู่ก็คือ อยากเห็นลูกศิษย์ ทุกรุ่นที่จบไปนะครับได้ เข้ามาให้กำลังใจคุณครูแล้วก็เข้ามาช่วยกันพัฒนาสถานศึกษา เจียงทองพิทยาคมของเรา อย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งเราเคยมาร่วมมาใช้สถานที่แห่งนี้ เจียงทองพิทยาคมของเราเป็นบันไดทำให้เราก้าวหน้า เป็นบันไดทำให้เราประสบผลสำเร็จในชีวิตของตนเอง เป็นบันไดให้เราสามารถสร้างครอบครัวสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้ ถ้าพอมีโอกาสพอมีเวลาก็เชิญชวนศิษย์เก่า หรือว่าศิษย์ปัจจุบัน ได้เข้ามา ช่วยพัฒนาเจียงทองพิทยาคมของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากๆขึ้นครับ
ถึงเวลาที่เรือจ้างลำนี้จะขอพักการเดินทาง แต่คุณค่าแห่งความรู้ ความรัก และความทุ่มเทที่คุณครูสร้างไว้ จะยังคงประทับอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป ขอให้คุณครูมีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณ มีสุขภาพแข็งแรง และใช้ชีวิตในแบบที่ท่านปรารถนา พวกเราชาวเจียงทองพิทยาคม ขอขอบพระคุณจากใจจริง สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณครูมอบให้ ขอแสดงความเคารพอย่างสูงสุด แด่คุณครูวนัท โพกะต้น